สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ประพันธ์ซาวด์ครับมา รีวิวนะครับ ดอกลำโพงนะครับยี่ห้อคานินะครับ ขนาดก็ สิบห้า นิ้วนะครับ รุ่นนี้ก็ เหมาะกับ ทั้งทำเป็นเสียงกลางหรือว่าทำเป็นเบสก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวสินค้าเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ใหม่ๆแกะกล่องเลยนะครับ นะครับ ลำโพงคุณภาพดีนะครับราคาประหยัดนะครับรุ่นนี้ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคานิ รุ่น เค เอ สองสอง นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจุหน้าดอกก่อน นี่ฮะใหม่ๆเลยฮะ เป็นดอกสิบห้านิ้วนะครับโครงหล่อนะครับรุ่นนี้ เค เอ ยี่สิบสอง ครับ เค เอ สองสอง นะฮะ มาดูโครงด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นโครงหล่อนะครับ กำลังวัตต์ก็อยู่ที่เก้าร้อยวัตต์นะครับ อิมพีแดนซ์อยู่ที่แปดโอห์มนะครับรุ่นนี้ นะครับ ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับแม่เหล็กนี่ก็จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ หรือสิบเจ็ดเซนนั่นเองครับแล้วก็ความหนาของแม่เหล็กนะครับอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรครับหรือว่าสองเซนนั่นเองนะครับ ส่วนวอยก็จะเป็นวอยขนาดสามนิ้วนะครับรุ่นนี้วอยสามนิ้วนะฮะ นี่ครับ ก็เหมาะกับงาน ทั้ง ทำเสียงเบสนะครับหรือว่าจะทำเป็นเสียงกลางแหลมก็ได้ครับ ราคาก็อยู่ที่ถ้าสั่งซื้อกับผมนะครับก็อยู่ที่ คู่ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งแล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับอยู่ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือว่า Facebook ครับประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้มารีวิวให้ดูกันนะครับว่า ลำโพงสิบห้านิ้วของคาเนะนะครับรุ่น เค เอ สองสอง นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ก็เป็นรุ่นนี้เลยครับ เป็นรุ่นโครงหล่อนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นลำโพงที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เสียงดีแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ ก็ถ้าสนใจเกี่ยวกับงานเครื่องเสียงนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับ รับจัดชุดเครื่องเสียงนะครับ รับ ประกอบตู้ลำโพงนะครับรับ ทำงานเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงนะครับทั้งระบบนะครับ มีดอกลำโพงนะครับจำหน่ายนะครับ ต้องการ ยี่ห้อไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ